มีการเผยแพร่ข้อมูลกันอย่างกว้างขวางว่าดร.ทักษิณ ชินวัตรถือหุ้นบริษัทปตท.จำนวนมากจนมีอิทธิพลต่อการบริหารงานของบริษัท เรามาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันค่ะ
การตรวจสอบฟันธงได้ว่าไม่มีมูลความจริงใดๆทั้งสิ้น เพราะผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของปตท.ประมาณ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือรัฐบาลและหน่วยงานรัฐ ซึ่งถือเป็นตัวแทนของคนไทยทุกๆคนอยู่แล้ว ประกอบด้วยกระทรวงการคลังถือหุ้น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถัดมาคือกองทุนวายุภักษ์ทั้งสองกองรวมกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกองทุนประกันสังคมถือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อตรวจสอบไปถึงคนตระกูลชินวัตรพบว่าไม่ติดอันดับเลย เพราะถือหุ้นเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย หุ้น จาก สองจุดแปดห้า พันล้านหุ้น หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ไม่มีอิทธิพลจะไปครอบงำเพื่อกำหนดทิศทางปตท.ได้เลย
รวมทั้งมีข้อกล่าวอ้างว่าทักษิณอาจจะไปถือหุ้นทางอ้อมผ่านสถาบันการเงินหรือกองทุนนอมินีต่างประเทศ
ต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องแบบนี้ใครๆก็ทำ อย่างกองทุนของไทยเราก็ถือหุ้นของต่างชาติผ่านการลงทุนในกองทุนรวม กองทุนส่วนบุคคล หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพได้เช่นกัน มันเป็นการแสวงหาโอกาสในการลงทุน ส่วนกรณีปตท.มีกองทุนต่างชาติเช่น Chase Nominee Limited ถือหุ้นอยู่ สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นมีผู้จัดการกองทุนเป็นธนาคารขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกา คือ เจ พี Morgan Chase and Co และกองทุนนี้มีสถาบันการเงินของต่างประเทศหลายแห่งร่วมกันถือหุ้นอยู่ โดยมีมูลค่าทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น สองจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ เจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาท เทียบเท่ากับงบประมาณของประเทศไทยได้ถึงเกือบ สามสิบ ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้กองทุนนอมินีเหล่านี้ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในอีกหลายบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เช่น Land and House อมตะคอร์ปอเรชั่น เครือซีเมนต์ไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นต้น ดังนั้นหากจะเหมาว่ากองทุนนอมินีเหล่านี้ถือหุ้นแทนทักษิณ ก็แสดงว่าทักษิณมีเงินแทบจะซื้ออะไรก็ได้ในโลก และยังมีอีกหลายบริษัทในไทยและในโลกเป็นของทักษิณเช่นกัน
รวมทั้งมีการตั้งข้อสังเกตว่าการขายหุ้นของปตท.ที่ราคา ไอ พี โอ สามสิบห้า บาท ขายหมดภายใน หนึ่ง นาที สิบเจ็ด วินาทีนั้น อาจจะเป็นการจัดสรรหุ้นที่ไม่เป็นธรรมให้กับพวกพ้องก็ได้
ประเด็นนี้มักถูกหยิบยกโจมตีเพื่อหวังผลในทางการเมืองและสังคมโดยตลอด และผู้ที่เกี่ยวข้องต้องแจกแจงอธิบายอยู่หลายครั้งว่าการตั้งราคาจำหน่ายคำนวณจากพื้นฐานทรัพย์สิน การดำเนินการของบริษัทและ ตลาดทุนในขณะนั้น ที่เพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์นายวันวันไป จึงไม่ได้ถูกหรือแพงเกินไป เช่นเดียวกับการเสนอจองซื้อหุ้นปตท.ออนไลน์ผ่านสาขาธนาคารพาณิชย์ห้าแห่งประมาณหมื่นกว่าสาขาทั่วประเทศ โดยจำกัดรายละไม่เกิน หนึ่งแสน หุ้น มีการจองซื้อหุ้นจนล้นเกินปริมาณหุ้นที่จะจำหน่าย การดำเนินการโดยภาพรวมมีความโปร่งใส แม้ภายหลังมีการตรวจสอบโดยกลต.ว่ามีธนาคารแห่งหนึ่งกระทำผิดคีย์ข้อมูลล่วงหน้าแต่ก็ได้มีบทลงโทษไปแล้วเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานความโปร่งใสของตลาดหุ้น ส่วนกรณีที่พบว่ามีคนในแวดวงการเมืองบางคนได้รับจัดสรรหุ้นไปมากก็เป็นเรื่องปกติที่บริษัทที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และบริษัทหลักทรัพย์จะมีการจัดสรรหุ้นให้แก่นักลงทุนรายใหญ่ที่มีการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์อยู่แล้วจำนวนมาก ซึ่งเมื่อกลต.และศาลปกครองตรวจสอบก็ไม่ได้พบว่าเป็นเรื่องกระทำผิด
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรืออาจจะเป็นคนบางคนก็ไปบอกว่าเป็นของคนอื่นที่อยู่นอกประเทศหรือต่างชาติหรืออะไรนอมินีอะไรก็ตามเนี่ยลองคิดใหม่ในมุมนี้นะคะก็คือว่า ส่วนที่กระทรวงการคลังถือหุ้นนั้นเนี่ยมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถือโดยตัวเขาเองโดยตรงคือ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถือผ่านกองทุนวายุภักษ์อีกเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะคะ อันเนี้ยกระทรวงการคลังคืออะไรคือประเทศไทยเหมือนกันนั่นก็คือเงินของคนทั้งหมดการถือหุ้นโดยกระทรวงการคลังคือการถือหุ้นตั้งแต่ตาสีตาสายายมายายมีไปจนถึงคนที่ร่ำรวยได้เลยเพราะคือตัวแทนคนหกสิบเจ็ดล้านคน แล้วหลายๆคนในนั้นเป็นคนที่ไม่รู้จักตลาดหุ้นไม่มีเงินที่จะไปลงทุนตลาดหุ้นแต่กระทรวงการคลังถือเนี่ยถือว่าเขามีส่วนและ แต่ในอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ต้องการจากคนอื่นเพราะทางคลังเองรัฐบาลเองไม่มีเงินจะไปขยายกิจการให้กับพลังงานได้ก็เลยต้องระดมทุนส่วนนั้นอาจจะเป็นคนไทยคนไทยเป็นส่วนใหญ่แหละจริงๆแล้วเพราะว่าพี่จำได้แต่ก่อนนั้นเราก็ซื้อนะคะกองทุนรวมเนี่ยกองทุนรวมกองทุนส่วนบุคคลกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งก็มีประชาชนคนไทยเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งระบบในกองทุนเนี่ย เป็นเงินของคนไทยทั้งนั้นแล้วก็มีคนอื่นที่ไปซื้อโดยตรงอันนั้นก็คือคนไทย ตรงนี้ต่างหากนะคะที่บอกว่าภาคที่เขามีเงินคนไทย เขาก็เข้าไปเขาควรจะได้ส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นกำไรหรือขาดทุน
การกล่าวหาว่ากำไรของปตท.คือการเอาผลประโยชน์ของประชาชนไปจัดสรรให้กับผู้ถือหุ้นนั้นเป็นความจริงเพียงใด
เมื่อได้รับฟังเบื้องต้นก็เป็นเรื่องถูก แต่เมื่อได้พิจารณาผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่ของปตท.คือกระทรวงการคลัง กองทุนวายุภักษ์และกองทุนประกันสังคม ซึ่งเสมือนตัวแทนรัฐที่บริหารประเทศแทนประชาชน กำไรเหล่านี้ส่วนใหญ่ก็เสมือนส่งคืนกลับสู่ประชาชน ใช้เป็นงบประมาณจัดสวัสดิการแก่ประชาชนต่อไป
กระทรวงการคลังเวลาลงทุนไปถ้าได้กำไรกลับเข้าไปเป็นเงินของรัฐ เงินตรงนั้นเขาก็กระจายไปตามการจัดสรรงบประมาณ เช่น การศึกษาการแพทย์ เรื่องนั่นเรื่องนี่เรื่องอะไรต่างๆ หลายๆอย่าง นั่นแหละค่ะที่ทุกคนจะได้ประโยชน์ผ่านตรงจุดนั้น ประเทศต่างๆเนี่ยรัฐบาลมีเงินจำกัดคือเงินงบประมาณ ถ้าจะมาใช้ตรงนี้ทั้งหมดด้วยเงินของรัฐกับเรื่องงบประมาณเนี่ยนะคะเราจะไม่เหลือให้ภาคส่วนอื่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขหรือด้านอื่นๆอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าตลาดหลักทรัพย์คีย์สำคัญที่สุดคือต้องการทุน และถ้าพี่ถ้าจำได้สมัยก่อนนั้นเนี่ยปั๊มที่ ถือว่าทันสมัยที่สุดและคนชอบนิยมที่สุดคือปั๊มเชลปั๊มคาลเท็กซ์เนี่ยเชลนี่อันดับหนึ่งเพราะว่าดูดีที่สุดหรูนะคะแต่มาปัจจุบันนี้คุณเห็นสภาพไหมคะต่างกันเยอะเลยปตท.กลับกลายเป็นปั๊มน้ำมันที่เราขับรถไปต่างจังหวัดเนี่ยเราอยากจะแวะปั๊มปตท.รองลงมาก็บางจากเพราะมันดูสะอาดดูใหญ่โตโอฬารมีร้านขายของมีนั่นมีนี่และที่สำคัญคือห้องน้ำสะอาดมากและนี่คือว่าความสำคัญของการที่มีทุนเพราะว่าพอได้ทุนจากการเข้าไปในตลาดระดมทุนมาจากภาคส่วนอื่นซึ่งไม่ใช่เงินของรัฐทั้งหมดเนี่ยทำให้เขาสามารถนำไปขยายกิจการนำไปสร้างความเติบโตนะคะทำให้ปตท.กลายเป็นอันดับหนึ่งของ Market Share นะคะแล้วก็มีกำไรที่ดีค่ะ การที่จะเอาหุ้นออกจากตลาดเพื่อเป็นของรัฐวิสาหกิจนั้นเนี่ยพี่มองว่าเอาออกไปเนี่ยมันไม่มีใครบอกได้หรอกว่าโมเดลไหนดีกว่ากันเพราะที่เกิดในต่างประเทศที่เป็นของรัฐเองเนี่ยมันก็ล้มเหลวไปมากทำให้ประเทศแย่ไปเลยจนถึงขนาดข่าวล่าสุดก็คือผู้หญิงคนหนึ่งต้องตัดผมเพื่อเอาเส้นผมไปขาย ไปแลกอาหารกินเพราะว่าพอเป็นของรัฐแล้วรัฐไม่ได้บริหารด้วยความโปร่งใสหรืออะไรนะคะในขณะที่ถ้าอยู่ทางภาคธุรกิจหรือภาคเป็นเหมือนอย่างที่เป็นอย่างทุกวันนี้ถ้าผู้บริหารของปตท.หรือคนที่ออกนโยบายเนี่ยมีความไม่สุจริตนะคะมันก็เกิดผลไม่ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นไม่มีคำตอบชัดเจนหรอกค่ะว่าอะไรดีกว่ากันมันขึ้นอยู่กับบุคคลที่บริหารมากกว่าแต่ทีนี้ถ้าสมมติ ออกมาว่าจะเอาออกจากตลาดแล้วจะเป็นเป็นธรรมกับผู้ลงทุนไหม ก็คือเขาก็ต้องมีอะไรที่มันเป็นธรรมมาแหละและอะไรที่มันเป็นธรรมนั้นเนี่ยสมมติบอกต้องออก exit ออกไปด้วยราคา X บาทต่อหุ้น รัฐบาลต้องควักเงินจ่ายนะและนั่นเงินของใครเงินของรัฐคือเงินของใครคะ ประชาชนหกสิบเจ็ดล้านคนซึ่งก็ต้องดูตรงนั้น มันมันเป็นธรรมอะไรหรือไม่ นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้มองทุกคนเนี่ยมองเคสเรื่องนี้ด้วยด้วยความรู้สึกที่เข้าใจซึ่งกันและกันแทนที่จะแบบเอาชนะคะคานกันเพราะต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลนะฮะอย่ามีอัตตาเลยนะฮะสิ่งที่พี่กังวลที่สุดตอนนี้ก็คือว่า แล้วถ้าเรื่องพลังงานเนี่ยไม่จบกันสักที เมื่อพลังงานมันขาดเราจะทำอย่างไร
ปตท.เป็นองค์กรธุรกิจใหญ่ของไทย มีอิทธิพลต่อกิจการพลังงานของประเทศ ย่อมจะถูกวิพากษ์วิจารณ์และตรวจสอบการทำงานได้ การมีส่วนร่วมตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ก็ควรจะเป็นไปอย่างมีเหตุมีผล ไม่ใช่มีอคติมากจนเกินไป ไม่เช่นนั้นการมีส่วนร่วมเช่นนี้ก็จะกลายเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือน แล้วก็จะทำให้การปฏิรูปพลังงานนั้นไม่ได้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมอย่างแท้จริง